เดี๋ยวป้าแหม่มถามก่อน หนึ่ง สอง สาม พร้อมหรือเปล่า พร้อม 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 พร้อม
ไป
พร้อม
ไป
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 ไหลไหลไหล
โอ้ยเกิดอุบัติเหตุนะคะคุณผู้ชม เกิดอุบัติเหตุ พร้อมหรือไม่ พร้อมมา
เอาใหม่
หนึ่ง สอง สาม เอาใหม่ก่อน หนึ่ง นับก่อนขนมปัง หนึ่ง สอง สาม
4 5 6 7 9
เฮ้ยทำไมเก่งเกินค่ะ
นับได้ไง
นับได้ไงอ่ะ ไป ไม่เอา มาทางนี้อีกแล้ว ป้าแหม่มอยากให้ไปชนตรงนู้นน่ะ เอากินข้าว กินข้าว กินข้าว กินข้าวเก่งมาก
มา เอามา
เฮ้ยทำไมขนมปังเก่งกว่าที่คิดเนี่ย
เอา น้องปัง
ขนมปังกินข้าวก่อน ถ้าไม่กินข้าวปรับแพ้ ปรับแพ้เลย ไม่กินข้าวปรับแพ้ ไป เอาไปสตาร์ทตรงนู้นก่อนเลย ไป สตาร์ทตรงนู้นเลยพร้อมหรือเปล่า เร็วหนึ่งใครไปก่อน ข้าวปั้น ตอนนี้ข้าวปั้นแพ้ตลอดเลยนะข้าวปั้นอ่ะแพ้ตลอดเลยนะ ไป เดี๋ยวเรานับใหม่นะ นับใหม่ เอาขนมปังนับ
หนึ่ง
ขนมปังนับก่อน
สาม
นับ
สี่
หนึ่ง
สอง
นับก่อนยังไม่ได้ ต้องนับก่อน
เอา
เอาใหม่ นับก่อนหนึ่งก่อนอย่าพึ่ง
หนึ่ง
ผิดแล้ว เอานับเลยหนึ่ง
สอง สาม
4 5 6 7 9 10 2 3 4 5 6 7 9 10
ห้า ไป
ไป
ไปเลย
พร้อม ไป ไปนู่นนะ ตรงกลางนู่นเลยนะ ไปเลย ไปเลย เย้ขนมปังชนะเก่งมาก เย้ปรบมือปรบมือ ลุงนัทปรบมือให้หลานหน่อย เก่งมากเลยอ่ะขนมปังชนะแล้ว ไป ไปเอกแข่งอีกสองรอบไป ข้าวปั้น ข้าวปั้นแพ้ตลอดนะ ขนมปังชนะขนมปังชนะ ขนมปังชนะนะ อ้าว อ่ะเราเปลี่ยนฮะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม พร้อมไป
นะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
นับก่อนนับก่อนถอยไปก่อน
หนึ่ง
นับก่อนต้องนับก่อน
หนึ่ง
นับก่อนค่ะ
4 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ไม่อยากให้ถ่าย 10โอ้โห
เก่งมากไป
ไปเหลือ
ลุย ไป
แซงแล้วเขาปั้นแซงกว่า
โอ้ยเดี๋ยวป้าไปอีกแล้ว มาทางนี้ <laughs> เอามาเติมพลัง กินข้าว เอาเติมพลังอีกค่ะ เอาไปให้ลุงค่ะ ให้ลุงค่ะ
โอ้โห
เก่งมาก
หมดแล้วเนี่ย เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
หมดแล้วคำนี้พอแล้ว พอแล้วพอ
เก่งมาก เย่เอาไป แข่งขันอีก ไป พร้อม พร้อมหรือเปล่า พร้อมไปข้างบนเลยชาวบ้านพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหมครับ พร้อม เออ ไป อ้าว พร้อมไหม พร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมไหมคะ
พร้อม พร้อม
คุณพร้อมไหม
พร้อม
คุณพร้อมไหม
พร้อม
พร้อม
โอ้ <laughs> คุณพร้อมไหม
พร้อม
นับก่อน 1 2 3 เอาเร็ว
หนึ่ง ไป
<laughs> ไป โอ
ปันแส้งแล้วเขาปันแสงแล้วไปแล้วไป
มาเลย ชน <laughs> พี่นัทมาตรงนี้แล้ว แพ้แล้วนุ่นเขาไปทางโน้นออกบัง อ้าว เอาไปให้ลุง เอาไปให้ลุง ลุง หลานอยากกินอีกแล้ว
เอาแล้วหมดแล้ว
หลานอยากกิน
หมดแล้ว
เอาอยากกินอีกคำหนึ่งก่อนแล้วเอาไปเก็บค่ะ กินอีกคำแล้วเอาไปเก็บค่ะ อ่ะ ขนมปังชนะอีกแล้ว เก่งมาก เยี่ยม อ่ะ มาคราวนี้ มาสตาร์ทใหม่เลย ตรงนี้ สตาร์ทใหม่ สตาร์ทใหม่นะ <laughs> หลานเก่งมากเลยอ่ะ รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันนับได้แล้วเนี่ย
เออ ไม่รู้เลยจริงๆ ขนมปังเนี่ยเซอร์ไพรส์มาก อ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรคะ อะไรนะ คือ ฮะ อะไรอ่ะ
สูงสูง
สูง คืออะไรสูง
ไฟสูง
เหรอ อ่ะ เดี๋ยวประจำที่ก่อน ประจำที่ก่อนค่ะ เอาหันมาดีๆก่อน หันมาดีๆ เดี๋ยวการแข่งขันจะเริ่มขึ้นแล้วนะ